สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเกม Stick War กันนะครับ ระหว่างตอนนี้เราก็เล่นนะ นักขุดสามคนนะ
โอ้โห ตัวอะไรบ้างบรรยายไป
นี่มันมีนักขุดนักดาบนักธนูสเปียร์ตันจอมเวทคนยักษ์
โอ้โหแล้วมันยังไงครับเล่นเล่นยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้คนยักษ์เดี๋ยวเราเอามาให้ดูนะครับ ระหว่างที่เราได้คนยักษ์แล้วก็เสริมมาก่อนเลยหนึ่งตัว โอเค ตอนนี้กำลังจะมาแล้วครับคนยักษ์ นี่นะครับคนยักษ์ของเราเป็นแบบว่าคนยักษ์ไม่ up skin เลย เลยนะครับ แล้วก็นักนักดาบ
ทำอะไรครับเนี่ย
เรียกนักดาบก่อน
โอ้โหเรื่องดาว
เป็นนักดาบแบม skin นะครับที่ up มานะครับ แล้วก็ขั้นสุดยอดด้วย สามารถดูดเลือดได้ด้วย โอเค บุกด้วย เพื่อน โอเค กดตั้งปุ่ม นี่กระเด็นไปซะเพื่อน ระหว่างนี้เราก็ทำการใช้ skin กันเลยดูดินักนักดาบแล้วก็จะ โอเค ค่ะนักธนู โอเคระหว่างนี้เราก็กลับฐานกันก่อน พวกพลทหารตายเละเทะมากเลยนะครับ โอเคเรียกนักธนูสิบสี่ ใจแอนเลือดลดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูอัปเดต skin ใหม่ให้ดูกันก่อนนะขั้นตอนต่อไปก็คือส skin ที่เราต้องเลือกเนี่ยเนี่ยอันนี้คือเขาให้ซื้อของ ทำให้นักนักขุดจะฟิตมากเลยอันนี้ก็นักนักดาบที่เราเพิ่งจะรีวิวไปเมื่อกี้ อันนี้ก็เป็นสายฝนธนูนะครับ และเราก็เคยเล่นไปแล้วอันนี้ก็คือสเปียตันแมทเนสสเปียตันจะปราหอกเป็น เพิ่มความเสียหายมากขึ้นสองเท่านะครับ แล้วอันนี้อันนี้ก็ก็ก็คือ โกลเด้นโกลเด้นนักธนูกันนะครับเป็นเป็นเผ่านักธนูเป็นหัวหน้านะครับ พวกเราไปเริ่มเล่นกันก่อนดีกว่า ฮะเดี๋ยวมันบุกมาก่อน